สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านชายนันท์นะครับ วันนี้อยู่กับผมป๋ออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณลูกค้านะครับไปแนะนำในส่วนของแบรนด์สินค้าเข้าใหม่นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของแบรนด์ชุดอุปกรณ์ประตูหน้าต่างนะครับนะฮะวันนี้นะครับในส่วนของแบรนด์น้องใหม่นะครับมีสินค้าตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาความปลอดภัยให้กับประตูบ้านคุณลูกค้านะครับหรือในตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับ วันนี้นะครับเราจะให้น้องนะครับหรือแบรนด์สินค้าเข้าใหม่นะครับมาแนะนำอุปกรณ์ให้กับคุณลูกค้านะครับเดี๋ยวตามพวกเราไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ในส่วนของบูธแบรนด์ของแบรนด์ IsOn นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของชุดอุปกรณ์ประตูหน้าต่างนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องนะครับ Product Consultant นะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวนะครับแล้วก็แนะนำสินค้าในส่วนของแบรนด์ IsOn นะครับว่ามีสินค้าตัวไหนบ้าง
วันนี้นะคะจะมาแนะนำสินค้าใหม่ค่ะ เป็นกลุ่ม digital door lock นะคะ รุ่นนี้นะคะจะใช้แทนประตูที่เจาะแล้วค่ะ สามารถเปลี่ยนกับลูกบิดตัวใหม่ได้นะคะ รุ่นนี้ค่ะ ที่สามารถใช้แทนลูกบิดตัวเก่า หรือว่าสำหรับประตูที่เจาะลูกบิดแล้วนะคะ ก็จะมีสองรุ่นนี้ค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจะเป็นสำหรับประตูที่ยังไม่ได้เจาะค่ะ ตัวนี้เป็น mortise lock ค่ะ แนะนำติดตั้งหน้าบ้านหรือประตูห้องนอนได้นะคะ ส่วนรุ่นนี้ค่ะจะเป็นอ่า digital door lock ของอลูมิเนียมบานสวิงนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนค่ะ ตัวนี้เฟรมแคบนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันหลักๆนะคะ ตอนนี้จะโหลดแอป เป็นแอป ที ที Lock นะคะ ลูกค้าที่ใช้ Android หรือ iOS สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเข้าไปในแอปเสร็จแล้วอ่ะกรณีเราอยู่นอกบ้านนะคะ สามารถสั่งการผ่านมือถือคือปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ ตอนนี้คือปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชันค่ะ อ่ะ บันทึกลายนิ้วมือค่ะ สแกนลายนิ้วมือเข้าบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นคีย์การ์ดค่ะ เป็นคีย์การ์ดของเรานะคะ แถมให้ทั้งหมดสามใบนะคะ เป็นคีย์การ์ดเล็กแบบนี้ค่ะ เราจะมีกุญแจแถมให้ทั้งหมดสองดอกค่ะ ตอนนี้นะคะสามารถใช้รหัสผ่านได้ค่ะ ตอนนี้เราสามารถตั้งเองได้นะคะ รหัสผ่านตั้งแต่สี่ตัวถึงหกตัวค่ะ ตอนนี้หนูตั้งไว้สี่ตัวนะคะ เข้าบ้าน ทุกครั้งอย่าลืมกดคำว่าสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ Digital Door Lock ของ IsOn นะคะอ่าเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยที่มีฟังก์ชันเป็นภาษาไทยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ไหนคะพี่ป๋อ
ครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจในส่วนของอุปกรณ์ digital door lock นะครับในส่วนของแบรนด์ IsOn นะครับก็สามารถเข้ามาแวะชมนะครับหรือ มาแวะซื้อที่ในส่วนของโชว์รูมประตูหน้าต่างนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญในส่วนของน้องเจน Product Consultant นะครับนะฮะคอยให้คำแนะนำในส่วนของ digital door lock นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มองหาอุปกรณ์ digital door lock นะครับใช้ได้ทั้ง บานปิดผิวบานไม้หรือจะมีในส่วนของ ทั้งใส่บานบานสวิงบานเปิดอลูมิเนียมนะครับตัวนี้สามารถนะครับสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นระบบในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะครับนี่นะครับก็สามารถเข้ามา หาน้องเจนได้เลยนะครับมาที่โชว์รูมในส่วนของประตูหน้าต่างในส่วนของแบรนด์ IsOn นะครับไม่ ไม่ใช่แค่ในส่วนของอุปกรณ์ digital door lock นะครับยังมีอะไรบ้างนะครับยังมีลูกบิดบานพับมือจับกลอนนะครับมีมีในส่วนของหลากหลายแบบเลยนะครับก็มาพบกันที่ร้านบ้านชัยนันท์สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับหรือไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถติดต่อเราผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่เพจ Facebook บ้านชัยนันท์ by ชัยนันท์ก่อสร้างนะครับ หรือสามารถนะครับดูรีวิวสินค้าดีๆผ่านทางช่องทาง YouTube บ้านชัยนันท์ Channel ได้เลยนะครับหรือสามารถปัดขวามาที่ช่อง TikTok ของทางร้านบ้านชัยนันท์ได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมแล้วก็น้องเจน Product Consultant ของแบรนด์ IsOn นะครับก็ขอ นะครับจบการนำเสนอในส่วนของอุปกรณ์ digital door lock ในส่วนของแบรนด์ IsOn ไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านชัยนันท์เรื่องบ้านครบจบที่เดียวขอบคุณครับ